รู้จักที่ปฏิบัติธรรมนี้ได้ยังไงคะ
อ๋อที่ทำงานเคยพามาครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็ครั้งนี้เราก็สมัครมาเองค่ะ
รู้สึกยังไงกับการมาปฏิบัติธรรมครั้งนี้คะ
รู้สึกว่า เอ่อแตกต่างจากคราวที่แล้วคือคราวที่แล้วมาครั้งแรกเราจะรู้สึก อ่าไม่ค่อยมีความกังวลมากกว่ากว่าครั้งนี้ค่ะพอครั้งนี้เราสมัครมาเองปุ๊บเราตั้งใจมาแล้วก็แบบ มันผ่อนคลายแล้วก็ทุกอย่างดีกว่าครั้งเดิมมากเลยค่ะ
ครั้งมาปฏิบัติธรรมไปกี่ครั้งแล้วคะ
อ่าหมายถึงที่นี่หรือว่าที่นี่มาครั้งที่สองค่ะ
ที่นี่ค่ะ
ถ้ามีโอกาสก็คิดว่าจะมาเรื่อยๆค่ะ
ค่ะแล้วอยากแนะนำคนที่ไม่เคยมาปฏิบัติมามาปฏิบัติที่นี่ไหมคะ
ค่ะขอเชิญชวนคนที่อยากมาปฏิบัติธรรมนะคะที่นี่ก็เป็นสถานที่ที่ดีและศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ได้รับความรู้มากมายนะคะทำให้นำไปใช้กับชีวิตได้หลายๆอย่างแล้วก็ทำให้มีกำลังใจและมีกำลังกายเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ได้
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อใจคองทรัพย์ชุมพาสนะครับ ก็ มาปฏิบัติธรรมที่วัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกนี้เป็นครั้งที่สองแล้วครับ ก็รู้สึกประทับใจ ในการจัดคอร์สของ ท่านอาจารย์ และก็ อาจารย์ที่สอนที่นี่นะครับ เนื่องจากสถานที่นี้เป็นสถานที่มีความสงบ มีความวิเวกนะครับ เป็น เหมาะแก่การปฏิบัติธรรม ซึ่งก่อนเข้ามาเนี้ย เราก็อยู่ในของโลกฆราวาสที่เป็น แห่งความวุ่นวาย ความรีบเร่งนะครับทำให้เราไม่รู้เท่าทันกิเลส หลังจากที่เราเข้ามาที่ ปฏิบัติธรรมที่วัดพระรามเก้าแล้วเนี่ยทำให้เรารู้สึก รู้ รู้เท่าทันที่มีสติ แล้วก็ให้มีความ ช้าลงครับ ทำกิจวัตรประจำตัวให้มีความช้าลง มีความสติไม่ประมาท แต่ก่อนเนื่องจากจิตเราเร็วเราเราไปตามตามจิต ความทุกข์ความอะไรเราก็มองไม่เห็น ทีนี้เรามันอยู่ที่นี่เราปฏิบัติตั้งแต่กินข้าวต้องช้า นั่งสมาธิเดินจงกรมต้องรู้รู้สึก รู้โดยที่ใช้ใจสัมผัส ทำให้เรามีการพัฒนาตนเอง รู้กิเลสรู้โทสะความโกรธ ความโลภความหลงนะครับ และหลังจากนี้ไปก็ได้เราจะกลับไป ใช้ชีวิตเป็นฆราวาสอีก และมีโอกาสถ้าก็จะกลับมาอีกครับ
แล้วอยากแนะนำคนที่ไม่เคยมาปฏิบัติให้มาปฏิบัติที่นี่ไหมคะ
ครับก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนพุทธศาสนิกชนทุกคนนะครับ ที่มีจิต ศรัทธาที่จะมาปฏิบัติทนเพื่อที่จะ เป็นเหตุปัจจัยให้ตัวเองไปไปนิพพานนะครับ ก็อยากให้ ทุกคนมาปฏิบัติธรรมที่วัดพระรามเก้าซึ่งเป็นสถานที่ที่ มีความเหมาะสมที่เราจะปฏิบัติธรรม ให้เราสำเร็จเป็นนิพพานตาม ที่เรามุ่งหมายไว้นะครับครับขอบพระคุณครับ
ค่ะ แนะนำตัวด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อคุณัญญาจงตระกูลค่ะ
ค่ะ รู้สึกยังไงคะกับการมาปฏิบัติธรรมครั้งนี้
อ๋อ ที่ธรรมสถานแห่งนี้ก็ปฏิบัติหลายครั้งค่ะ และทุกๆครั้งที่มาปฏิบัติก็มีสมาธิดีขึ้น มีการรวมหมู่ของผู้คนที่มาปฏิบัติธรรมทำให้เราอ่ะมีสมาธิที่ แนบแน่นขึ้น และมั่นคงขึ้น แล้วก็มีความสงบในตัวเองมากขึ้นค่ะ
แล้วจากการปฏิบัติครั้งนี้นำไปใช้ในชีวิตประจำวันยังไงได้บ้างคะ
อ๋อการอยู่กับครอบครัว บางทีมันก็มีความวุ่นวายนะคะ ต้องดูแลทั้งคุณพ่อและคุณแม่บางทีจิตใจเราก็ไม่สงบอะค่ะแต่การได้มาปฏิบัติธรรมทำให้จิตใจเราสงบมากขึ้นแล้วการที่ได้ดูแลพ่อแม่ก็ทำให้เราเนี่ยดูแลท่านได้ดียิ่งขึ้นค่ะ และทำให้จิตใจเราอะเยือกเย็นแล้วก็มีความสงบ
ค่ะ แล้ว อ่าประทับใจอะไรในการปฏิบัติธรรมรอบนี้บ้างคะ
การปฏิบัติธรรมรอบทุกๆรอบที่ที่มานะคะประทับใจทุกรอบค่ะได้รับความรู้ที่ดีมากๆเลยนะคะ จากการที่เราได้มาศึกษาและอบรมณสถานที่แห่งนี้ด้วยนะคะเพราะว่าเป็นที่ที่มาบ่อยๆและคุ้นเคยค่ะ
มามากี่ครั้งแล้วคะ
ก็ก่อนก่อนโควิดก็หลายครั้งอยู่แต่ตอนโควิดก็หยุดไปแล้วนี่ก็ได้มาปฏิบัติปฏิบัติสักสองถึงสามครั้งได้แล้วค่ะ
ค่ะ โอเค ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะสาธุค่ะ
ค่ะ ช่วยแนะนำตัวด้วยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อสมบูรณ์นะคะ นามสกุลดำสองสี มาเข้าคอร์สค่ะ สองคืนสามวัน รู้สึกดีนะคะ ทำให้มีสติมากขึ้น ปกติก็ปฏิบัติอยู่ที่บ้านบางทีก็ไม่ค่อยต่อเนื่อง เพราะว่ามีภาระเยอะแยะ แต่มาอยู่นี่สองคืนสามวันก็ดีค่ะ มีเวลาดูจิต ดู ดูรูปดูนาม ก็ทำให้ได้ประโยชน์นะคะ ทำให้ได้ข้อคิดแล้วก็กลับไปนี่จะพยายามฝึกให้ต่อเนื่อง นะคะ โอเค
ดีค่ะ สาธุค่ะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
แนะนำตัวด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันนางภวิตาเชื้ออินตะนะคะ ได้มาเข้าคอร์สที่นี่เป็นครั้งแรกค่ะ แล้วก็ประทับใจมาก คือก็ไปปฏิบัติหลายที่แต่มีความรู้สึกว่าที่นี่มันจะเหมาะกับ ในวัยของเราวัยของเราอะนะคะ คือไม่แต่ว่าได้คุณภาพในการปฏิบัติ ปฏิบัตินะคะ เรื่องการรู้ลมหายใจ แล้วก็ได้มีสติมากขึ้นนะคะ แล้วก็สิ่งที่ได้มาอบรมทั้งสามวันนี้ก็เอาจะได้เอากลับไป ไปแบบเอาไปพัฒนาแล้วก็เอาไปฝึกสอนลูกหลานที่บ้านนะคะแล้วก็แล้วก็มีรู้สึกขอบคุณท่านอาจารย์แล้วก็ทุกๆท่านบุคลากรที่นี่นะคะที่วัดพระรามเก้าแห่งนี้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะแล้วจะมีมา อบรมอีกไหมคะจากหลังจาก
อ๋อตั้งใจมากเลยค่ะเมื่อกี้ไปดูแล้วก็ว่าเดือนหน้าจะมาอีกค่ะ
อ๋อแล้วจะมีนักแนะนำ
<laughs> แล้วก็อาจจะชวนคนมาเพราะเพราะรู้สึกว่าแบบ ประทับใจทั้งสถานที่อาหารการนอนนะคะมันเป็นอะไรที่เรียกสัปปายะค่ะมันมีความครบถ้วนด้วยค่ะแล้วก็บุคลากรแล้วก็ชอบชอบไงคะไม่เคยคือไม่เคยสัมผัสเรื่องเกี่ยวกับ singing bowl อะไรอย่างเงี้ยค่ะโยคะเออเราก็มาเหมือนเราไม่ได้เคร่งเครียดอะไรอะค่ะได้มีการเหมือนได้รีแลกซ์ทั้งอ่าพอเราปฏิบัติเรานิ่งเสร็จปั๊บอ่ะแล้วเราก็มารีแลกซ์เรื่องการออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราเลยรู้สึกว่าเอ้ยมันมันมันครบถ้วนมันครบถ้วน <laughs> ไม่เครียดเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
ค่ะสาธุค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อบุ๊กค่ะ
ชื่อจริงนามสกุลจริง
ชื่อจริงนามสกุลชื่อทิศนานันท์ศิละฤทัยภาพัฒน์ค่ะ
นะคะแล้วมาที่นี่นี่รู้จักสื่ออะไรอะคะ
รู้จักคุณพ่อค่ะ คุณพ่อแคปหน้าตารางมาให้ดูค่ะ
อ๋อมาจาก
พ่อน่าจะแคปมาจาก Facebook อะไรเงี้ย
Facebook ใช่ไหมคะโอ้อนุโมทนาค่ะมาครั้งแรกหรือมาหลายครั้งแล้ว
ใช่ค่ะ คอร์สนี้มาครั้งแรกค่ะแต่ที่นี่เคยมาครั้งที่สองแล้วที่เป็นครั้งที่สองที่มา
ครั้งแรกใช่ไหมคะ ครั้งที่สอง อ๋อมาครั้งที่สองก็คือพักค้างเลย
ครั้งแรกก็พักค้างครั้งที่สองก็พักค้างค่ะ
ค่ะ ก็นานแล้วสิคะครั้งแรก
ประมาณสองปีที่แล้วค่ะ
สองสามปีที่แล้วนะคะอนุ
ใช่ค่ะ แต่ว่าไม่ใช่คอร์สนี้เป็นอีกคอร์สหนึ่งจำชื่อคอร์สไม่ได้แล้วค่ะ
อ๋อ คอร์สป้าแต้ว
น่าจะใช่ค่ะ
คอร์สสติปัฏฐานสี่
ใช่ค่ะ
แต่คอร์สเนี้ยเป็นคอร์สอานาปานสติ format จิตหรืออารมณ์
ค่ะ
นะคะเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีค่ะ
ขัดกับปฏิปฏิสติปัฏฐานสี่ไหมคะ
ไม่ไม่ไม่ขาดค่ะเป็นอีกหนึ่งอารมณ์เป็นอีกหนึ่งรูปแบบที่ก็โอเคค่ะ
ไม่ขัดเลย ที่มีตัวรู้ในการย่าง่ก้าวใช่ไหมคะ
ใช ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วประทับใจอะไรคะ
ประทับใจ Single Bowl ค่ะ
Singing Bowl นะคะ
ใช่ค่ะเพราะไม่เคยฟังเลยค่ะ
ไม่เคยแล้วชอบ
ชอบค่ะ
ชอบเดี๋ยววันนี้ได้ฟังสามวงเลยค่ะ
ใช่ค่ะรอรอวงใหญ่ของวันนี้ค่ะอยากรู้ว่าเป็นยังไงเหมือนกัน
ได้ค่ะแล้วก็
ได้ค่ะ
จะกลับมาอีกไหมคะ
จะกลับมาอีกค่ะ
ค่ะแล้วครูบาอาจารย์ที่สอนเป็นพระอาจารย์ประทับใจรูปไหนไหมคะ
ว้ายหนูจำชื่อรูปได้เลยค่ะแต่ว่าน่าจะเป็นท่านรองเจ้าอาวาสค่ะ
อ๋อท่านเจ้าคุณราชยานกวีนะคะอนุโมทนาค่ะ
เจ้าคุณราชใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ดูคลิปท่านได้เลยค่ะใน Facebook ท่านค่ะ
ได้ ได้ค่ะ
ขอบพระคุณมากนะคะอนุโมทนาค่ะ
ขอบคุณนะคะอนุโมทนาค่ะ
ค่ะสาธุขอบคุณพี่แป๋วค่ะ ครั้งนี้เออได้อะไรบ้างคะ และมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างคะ
ครับสิ่งที่เราได้มาคือ การที่เราทำงาน ช้าลงนะครับ รู้สติ รู้เท่าทันกิเลส ตอนที่เราเข้ามาใหม่ๆเราก็ยังไม่รู้ว่ากิเลสคืออะไรเรารู้ไม่เท่าทันเราก็จะคอยตามกิเลสตัณหา ความโลภความโกรธความหลง แต่เมื่อปฏิบัติธรรมแล้วเราก็จะรู้เท่าทันมัน รู้ว่าโทสะคืออะไร โลภะคืออะไรโมหะคืออะไร ทำให้เราออกจากการปฏิบัติธรรมไปแล้วเราใช้ชีวิตได้อย่างเท่าทันกิเลส อยู่ในความไม่ประมาท และปฏิบัติธรรมก็ ศีลปัญญาสมาธิทำให้เราเกิดปัญญา และ และเชื่อว่าต้องจะต้องกลับกลับมากลับมาอีกครั้งหนึ่งครับผม
เคยมาที่นี่กี่ครั้งแล้วคะ
เคยมาที่นี่สองครั้งแล้วครับ
สองครั้ง
ทางหน่วยงานผมเป็นคนจัดอบรมสามวันสองคืนเมื่อหลายปีที่แล้วครับ
อ๋อค่ะ
และก็เกิดความประทับใจเพราะว่าที่นี่ปฏิบัติธรรมที่มีความหลากหลาย
ค่ะ
ครบ ศีลปัญญาสมาธิ
อืม
นะครับทำให้เราแบบเกิดความศรัทธาเลื่อมใส และก็อยากกลับเข้ามาอีกครับ
อ๋อ สาธุค่ะแล้วก็ที่
ครับ
ที่